ฝากกดติดตามก่อนที่จะไปดูละครสั้นในวันนี้กันด้วยนะครับ เฮ้ย ฮัลโหลว่าไงเพื่อน
เออวันดีฉันอยากกินข้าวอ่ะฉันหิวข้าวอ่ะมาซื้อข้าวไปกินหน่อยดิอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งฉันกับต้นคนหิวข้าวอ่ะ
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ อ่ะแล้วน้องเพื่อนเราอ่ะสองคนอ่ะนายคนเดียวเองนะ อีกคนนึงอ่ะ
กินด้วยกันก็ได้จานเดียวก็ได้
เออเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันแป๊บเดียว
เอาอะไรมาก็ได้นะขอให้อร่อยนะ
ไปก่อน ไปช้อปปิ้งกัน ซื้ออะไรดีนะ เราต้องสับหมูนี่ไปให้พวกนั้นกินกันดีกว่า สะใจชะมัดเลย <laughs> แล้วก็ได้เนื้อหมูมาแล้ว เดี๋ยวเราเขย่าให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆดีกว่า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ให้พวกนั้นกินกันดีกว่า น่ากิน เนื้อหมูดิบ ถ้าเราบอกอย่างนี้ไปมันจะ กินไหมนะ เราต้องโกหกหน่อยละ
แบบบิวจะมา
โกหก เฮ้ยเฮ้ยดี
เฮ้ย มาดิ
มีอะไรหรอ
มานั่งตรงนี้กันก่อนดีกว่า วันนี้นายมีอะไรกินมาให้เราอ่ะเราโทรไปหานายอ่ะก็ใช่ไหมตัวผลอ่ะ
เรามีขนมเล่นๆอ่ะ
ไม่มีอะไรมากิน มันคืออะไรมันกลิ่นเหม็นๆนะ มันดูคาวๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไอกินเถอะช่างมัน ไอกิน
กินก็ได้ก็หวนกิน กินได้แปลกๆแล้วผลลองดมดิ
นะเราบอกความจริงนายก็ได้กินหมูสด
ไม่เอาอ่ะ
นี่ กินหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
เอ้ยมันกินได้เหรอเดี๋ยวมันก็มีเชื้อโรคหรอก
อันนี้ก็เป็นส่วนแขนกับขาหมูสดอ่ะ
มัน
อันนี้เราไปอบแห้งมาแล้ว
ไม่มีเชื้อโรคเหรอนายเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
เทอะไรไหมล่ะ
เฮ้ยเปลืองของเฮ้ยแต่
เก็บไว้ก็อร่อยอะตาย
มันไม่อร่อยนะอร่อยตรงไหนอ่ะ
เนื้อหมูสดอ่ะ
ใช่ว่ามันดูคาวๆนะ ไปไหนนะมันหล่นเหรอ
โอ้ กินได้เนี่ยเททิ้งเลยไหม
แล้วแต่นาย ช่วยเททิ้งดีกว่านะมันดูแย่ไงไม่รู้
ไม่รู้ เราซื้อมาตั้ง 2,000
ไม่เอาอ่ะมันไม่อร่อย
ไม่กินเลยเหรอไปไปละเดี๋ยวมา
หมูดิบ fuyutin ได้เหรอ
เออนั่นดิ
มันจะท้องเสียไหม
นั่นดิเดี๋ยวมันก็ท้องเสียหรอก
สงสัย เชื่อไหมเดี๋ยวกรรมก็ตามสนองหรอกน่า
อืม
ฟูยุอ่ะแถวนี้ไม่เห็นมีขายเลยตลาดอ่ะใช่ไหมแถวนี้ไม่เห็นมีหมูดิบสงสัยก็ต้องฆ่าเองแน่เลยอ่ะ
อืมใช่
ต้องให้พ่อทำให้มั้งเนี่ยเพราะพ่อเพิ่งรู้ว่าเป็นพ่อฟูยุแบบเป็นคนอ่ะสับหมูเก่ง
อืม
แล้วเขาอ่ะมีโรงเชือดเป็นของตัวเองด้วย
อืม
เลือกกลิ่นมันเหม็นด้วยนะ
อืมใช่ละ
แล้วกินเข้าไปได้ยังไง
อืมนั่นดินะ <laughs> สินั่นสิ
น่าสิน่าสิ ไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็แค่คุยเรื่อง
ไม่มีอะไร หมู
เกมอะ
เรื่องใช่เกม
เกมหมูอะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร เกมหมู
ได้เถอะ
โอ๊ยเจ็บขาจริงๆเลยอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเป็นไรไอ้ไปหาหมอหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกเราเจ็บขาเจ็บแขนนิดหน่อยสงสัยออกกำลังกายเยอะ
เอา อาจจะได้เนี่ยอ่ะให้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นเกมกันตรงเดิมถูกไหม
แบบก็ได้ แน่ใจนะที่ไม่ไปอ่ะงั้นเราเล่นกระดาษตรงนี้ดีกว่า
เออเราไหว
อ๋อของใครอ่ะ
เดี๋ยวต้องหัดดูพวกเราเล่นกันไปก่อนนะ
มันเป็นของแม่น้อยหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันรู้ผู้หญิงจัง
เออเล่นไปก่อนเถอะ
มาตู้หนมาเร็วมาเล่นกัน
ต้องหัดดูพวกเราเล่น
เข้าเกมวันพันแมนดีมีอะไรให้โชว์ด้วย
โอเคไป
มาเข้าเกมวันพันแมนก่อน เพิ่งได้ราชาทะเลลึกมาใหม่อะ
อวดเก่งนะเราเนี่ย
เข้าไปดูตัวละครดิ
ได
นายมีตัวอะไรอ่ะ
้
โอ้โห
เรามีจักรพรรดิเด็กตัวพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย
ไหนเราขอดูนิดหน่อยเฮ้ยราชาทะเลลึกนายมีด้วยเหรอ โอ้โห
เรามีเดี๋ยวเราไปสู้ให้ดู
เอาดิ ต้องไปเข้าห้องน้ำต้องมาเข้าห้องน้ำไง
ต้องหอนมานั่งด้วยกันไหม เอ้า ไปห้องน้ำอยู่เหรอ นายเล่นไปก่อนเดี๋ยวเราไปเรียกมันมา ต้นหอน
เดินไหวไหมเนี่ยบอกว่าเจ็บขา
โอ้ยต้นหอนห้องน้ำเสร็จยัง ต้นหอน ต้นหอน
อ้าวต้นหนมาแล้วเหรอ
ต้นหอน
อ้าวแล้วฟูยุไปตามหาไปหาฟูยุกันดีกว่า
ทำไม
แต่ว่าระวังว่าระวังสับนี้ดีกว่า
โอ้ย
เอ้ยฟูยุนี่เร็วเร็ว
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยฟิวฟิวฟิว ต้องเร็ว
เราปวดขาปวดแขนอะ
ไปหาหมอไหมเนี่ย
เออไปเถอะไม่ไหวแล้วไป
ไปหาหมอไหม ไปเถอะ ไปเร็ว เร็ว เร็ว เอ้ย ไปหาหมอก่อนก็หมออยู่ตรงนี้แหละเราพาฟูยุไปหาหมอเองพวกเรามีนามแบบฟูยุอยู่บ๊ายบายนะตู้เดี๋ยวมาแป๊บนึง
บ๊ายบาย
ถ้าจะไม่นานอ่ะ
5 ชั่วโมงผ่านไป
ยังไม่กลับมาอีก เอาฟูจิ ต้นหน รู้ไหมฟูยุอ่ะ อยู่โรงพยาบาลบอกว่าจะต้องพักอยู่เป็นเดือนเลย พ่อฟูยุกินหมูดิบทำให้ติดเชื้อ มีทางเดียวที่รอดก็คือต้องตัดขาตัดแขนทิ้งเลย
โอ้ย
แต่ fuyutin บอกว่า fuyutin ยอมตายดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราไปดู fuyutin กันดีกว่าไป
โอ้ย
ไหวไหมนายทำไมไม่ยอมตัดแขนตัดขาอาจจะได้รอดชีวิต
เรายอมตายดีกว่า
ทำไมล่ะ นายว่านายควรจะมีชีวิตรอดนะ งั้น
ไม่เป็นไรหรอกเราตาย
ฉันจะพานายไปเดินเล่น ก่อนนายจะตายนะ ไป ถน
โอ๊ย
เป็นจริงกับเนาะ fuyutin อ่ะขึ้นไปนอนแล้ว
ใช่
ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ให้เราเล่นกันไว้กันดีกว่า
ใช่ รู้สึกดี
อ้าว
อ้าว
เพื่อหลับไปตอนไหนเนี่ยบอกดิเฮ้ย fuyutin
ไปเยอะ
ตื่นไปเลยปะเนี่ย
ฮะเราถูกตัดแขนตัดขา
เปล่านายเป็นอะไรของนายเนี่ย
อะไรเราฝันว่าเราถูกตัดแขนตัดขาแล้วก็กินเนื้อหมูดิบ
แล้วมูดิใครจะกล้ากินเรา
ก็เรากินไง
แล้วนายกล้าเหรอ
ไม่กล้าเหรอเราก็ไม่รู้อ่ะ ฉันฝันไปเหรอหรือมันคือเรื่องจริง ฉันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะ
ก็แสดงว่านายฝันไปเองหรือเปล่า
ดิ เราฝันเอง เราไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำก่อน ไปแล้ว โอ้ย
หิวแล้วปวดฉี่แล้ว
ปวดฉี่เหมือนกัน
เอา
เข้าทีละคนดีขอล้างหน้าล้างตาก่อนโอ้มึนหัว ไปแล้ว
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้นะคะ
ก็สอนให้รู้ว่านะครับเราไม่ควรจะไปรังแกสัตว์หรือว่าฆ่าสัตว์ยังไงนะคะเพราะว่าเวรกรรมจะตามติดตัวครับ
ตามตัว
ก็คลิปนี้ขอให้ เสียงดังคลิปนี้ขอให้เป็นประโยชน์
ขอโทษที่เสียงลงนะครับ
ใช่ครับคลิปนี้ขอให้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ subscribe นะ งงไหมคะว่าเจ้าหวนไปไหนนะคะเจ้าหวนเขากลับบ้านไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ